สวัสดีค่ะ คนจนก็มีความทุกข์แบบคนจน คนรวยก็มีความทุกข์แบบคนรวย เงินเป็นสิ่งที่สามารถที่จะอำนวยความสะดวกให้เราสามารถมีความสุขได้ แต่ไม่ใช่ทุกอย่างของความสุข ผลประกอบอาชีพเกี่ยวกับทางด้านกฎหมายและมีรายได้กับมันจริงๆ เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฝนอยู่บนเส้นทางนี้มาเป็นเวลา สิบสี่ ปี เดิมทีฝนก็เริ่มจากการเป็นนายความ ต่อมาก็ไปเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการเงิน จนพัฒนาตัวเองจนมีความรู้ในด้านการเป็นที่ปรึกษา รวมถึงที่ปรึกษาทางด้านการเงิน การสอนหนังสือ รวมถึงการเขียนหนังสือ ซึ่งมันก็ได้ทำให้ได้พบผู้คนแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ทำงานดีๆมากมาย แต่คุณรู้ไหมว่าในการทำงานของเรา พอฝนมีอายุงานสักประมาณ เจ็ดแปด ปี อยู่ๆคำ มันก็เหมือนกับเกิดคำถามใหม่ในใจของเราว่า เฮ้ย มัน มันใช่ มัน มันใช่ทั้งหมดใช่ไหม มันดันมามีความรู้สึกว่ามันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดในเรื่องของหน้าที่การงานของเรา เพราะว่าหลังๆเนี่ยนับตั้งแต่ปีประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นมา ฝนทำงานหลักในเรื่องของการเป็นที่ปรึกษานักธุรกิจ ที่ปรึกษาทางด้านการเงิน แล้วก็ว่าด้วยเรื่องของการวางแผนนะคะ ซึ่งใน ในเวลาที่เราจะเป็นที่ปรึกษาเนี่ย เราก็จะวิเคราะห์ในหลายๆด้าน และเป็นที่พึ่งให้กับ เพื่อที่ให้คำปรึกษากับเจ้าของธุรกิจ อย่างน้อยเราต้องวิเคราะห์ วิเคราะห์ผลการดำเนินงาน วิเคราะห์แนวโน้ม วิเคราะห์ความเสี่ยง วิเคราะห์อะไรต่างๆมากมาย จนเรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย บางครั้งเราลืมวิเคราะห์ตัวเอง เพราะยิ่งเราเป็นที่ปรึกษาให้กับธุรกิจที่มีขนาดใหญ่ มีมูลค่าสูงๆ ซึ่งเราคิดว่า เฮ้ย ณ ตรงนั้นน่ะ มันก็น่าจะเพียงพอแล้วนะ ในการที่จะมีกินมีใช้ไปตลอด ตลอดชีวิตเลี้ยงดูครอบครัวไปได้อะ แต่ความเป็นจริงอะ ยังไงมัน มันก็ไม่พออะ เราเลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เมื่อก่อนการที่เราอยากจะเรียนเก่ง อยากจะทำงานดีๆ อยากจะร่ำรวย มันรวยแค่ไหนหรอ ถึงจะพอ เพราะปัจจุบันนี้เนี่ย เราเองก็มี มีรายได้ที่สามารถดูแลตัวเอง ดูแลคนรอบข้างได้ในระดับหนึ่งแล้ว แต่เราก็ยังต้องทำงานหนักอะ แต่เอาก็จริงๆ ถามว่า เฮ้ย เมื่อเรามาวิเคราะห์ตัวเองแล้วเนี่ย เราถือว่าเรามีความมั่นคงไหม มีความเสี่ยงไหม ปรากฏว่า เฮ้ย เราเองเนี่ย โคตรมีความเสี่ยงเลยอะ เพราะว่าเราเองยอมรับว่ามีเงิน แต่จริงๆแล้วกลับถามตัวเองว่า ความสุขหรือความมั่นคงที่แท้จริงอ่ะ มันคืออะไร ความมั่นคงที่แท้จริงมันก็คือต้องสามารถดูแลตัวเองได้ ดังนั้น เราก็กลับมาเฮ้ยแล้วการดูแลตัวเองได้คือเราต้องมีอะไร คำตอบก็คือเฮ้ยเราต้องสามารถมีหรือผลิตปัจจัยสี่ได้สิ แต่ปัจจุบันนี้เราเราไม่เลยอะเฮ้ยเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราโคตรเสี่ยงเลย แล้วโชคดีว่าพอเรามีความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาว่า อืม เงินมันมันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่สนับสนุนเรา แต่ว่าความสุขที่แท้จริงพอเราตอนนั้นเราได้คำตอบสำหรับตัวเราว่า ความสุขที่แท้จริงของเราคือเราต้องการความสงบและความเสถียร เราก็เลยเอ๊ะอยากจะทำอะไรที่มันมันมีความรู้สึกว่า มัน สามารถที่จะ พึ่งพาหรือดูแลตัวเองได้มากกว่านี้ก็โชคดีว่าในช่วงจังหวะที่คิดแบบนั้นน่ะ ก็มี ญาติผู้ใหญ่ท่านเมตตา ก็ มาบอกว่าอยากจะขายที่ดินแปลงหนึ่งให้เรา ซึ่งเป็นที่ดินที่เป็นสวนปาล์มและระบุชัดเจนว่าต้องเราเท่านั้น ถ้าเราไม่ซื้อท่านถึงจะไปขายคนอื่น แล้วเราเองก็ บอกท่านตรงๆว่าเฮ้ยเราเราอยากได้เราอยากซื้อมากเลยแต่เนื่องจากว่าตอนเนี้ยเรายังไม่มีเงินเพียงพอเนื่องจากว่าเราเพิ่งดาวน์รถไปคันใหม่ไปดังนั้นเราเองก็ ท่านขายอยู่ที่ไปเสร็จแล้วประมาณสองล้านเราบอกว่าเราไม่สามารถที่จะจ่ายเงินสดได้ตอนนี้ท่านก็น่ารักมากท่านเอ็นดูเรามากก็เลยบอกว่าเรื่องเงินไม่ใช่สาระ แค่บอกว่าจะเอาหรือเปล่าเราก็บอกงั้นเราก็เอาถ้าเงินไม่ใช่สาระเราบอกจ่ายเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ซึ่งคุณเชื่อไหมว่า วันแรกที่พูดคุยกันฝนใช้เงินแค่หลักหมื่นเพื่อซื้อเงินเพื่อซื้อที่มูลค่าสองล้านบาท แล้วพอฝนจ่ายเงินแค่สองหมื่นท่านก็บอกว่าไปเลยหลังจากนี้ ยกให้เราทั้งหมดแล้ว ปาล์มเปิมเราก็สามารถไปเก็บผลผลิตได้ นะคะแล้วคราวนี้พอเรามีสวนปาล์มเสร็จด้วยด้วยความที่เราก็เป็นที่ปรึกษาทางด้านธุรกิจอะเนาะก็มาดูวิเคราะห์ต่างๆว่าเฮ้ย สวนปาล์มแค่นี้ เก็บผลผลิตได้เท่าไหร่มีรายได้เท่าไหร่ค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าใส่ปุ๋ยค่าใช้จ่ายในเรื่องของการค่าจ้างในการดูแลสวนค่าใช้จ่ายในเรื่องของการผ่อนแบงก์นู่นนี่นั่นเฮ้ย ไม่ได้ว่ะ มัน มันไม่ตอบโจทย์จึงทำให้มีความรู้สึกคิดถึงคิดถึงหัวใจของการเป็นเกษตรกร ดังนั้นฝนเองก็เลยมีการพัฒนาพื้นที่ สวนของฝน ซึ่งเดี๋ยว แนวความคิดหลักของเราเปลี่ยน เอ่อ แผนการในการดำเนินชีวิต ของเราเนี่ยก็เลย ก็เลยต้องต้องวาดแผนที่ใหม่ ดังนั้นฝนก็เลยกับ กับแฟนกับสามีเนี่ยก็เลยพูดคุย ในเรื่องของอนาคตแผนที่เราจะไปอีกห้าปีสิบปีเราก็มีความเห็น ที่สอดคล้องเหมือนกัน ดังนั้นจึงทำให้ ปัจจุบันนี้ ซึ่งฝนเองก็เริ่มเริ่มทำ สวนสวนปาล์มนะคะ ฝนก็แปลงมาเป็นสวนป่า แล้วก็เริ่มทำเอ่อ ฟาร์มสวนสวนป่าของฝนเดี๋ยวสวนป่าเนี่ยก็มีปลูกพวกไม้พื้นถิ่นนะคะ พวกตะเคียน พวกยางนา ซึ่งโชคดีว่าตอนนั้น ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยมีพรบสวนป่าออกมา ฝนศึกษาก็เลย โอเค ก็เลยตัดสินใจปลูกนะคะ สวนพันไม้ฝนเองก็ได้รับการสนับสนุนจากทางจังหวัด ซึ่งมันก็มีศูนย์พันไม้ ซึ่งเราสามารถไปรับต้นกล้าฟรีได้นะคะ ในสวนก็มีตะเคียน ยางนา พยอม แล้วก็กระถินเทพา สะเดา อะไรพวกนี้นะคะ ปลูกสลับกับต้นปาล์ม แล้วก็ พื้นที่ทั้งหมดมา สิบเอ็ด ไร่ ส่วนอีก เอ่อ ห้าไร่ ฝนก็ทำเป็นเรื่องของคูน้ำ เก็บน้ำ สระน้ำ เดี๋ยววันหลังจะพาไปเยี่ยมชมที่สวนนะคะ ซึ่งบางครั้งในบรรยากาศของ อี พี หก อี พี เจ็ด ก็ได้เห็นบรรยากาศบางส่วนในสวนไปแล้วนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่มาทำก็คือเป็นเรื่องของ ฟาร์ม ก็มีฟาร์มแพะ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นเรื่องของวัว แล้วก็ไก่ แล้วก็ มีมะละกอ อันเนี้ยหลักๆเนี่ยก็คือคนที่บุกเบิก เริ่มทำจริงๆก็คือเป็นคุณพ่อ ส่วนฝนเนี่ยก็คือมาในรุ่นต่อไปที่ที่มาช่วยดูแลแล้วก็เพิ่มเติม แล้วก็ปรับปรุงพัฒนา มาเรื่อยๆนะคะ ฝนเองก็เริ่ม หันเหเข้าสู่วิถีเกษตร แบบนี้เนี่ย สักจริงๆก็น่าจะเริ่มตั้งแต่ปี หกหนึ่ง อ่ะ จริงจังก็หกหนึ่ง แล้วก็หกสองเนี่ยก็หกหนึ่งนี่เริ่มเริ่มลงสวน เริ่มให้ความสำคัญกับสวนมาก ส่วนปีหก เริ่มหกสองเนี่ยก็เริ่มให้ความสำคัญกับการลงพวกสัตว์ เพราะเราเองก็มันเป็นสิ่งมีชีวิต เราเองก็ต้องต้องเรียนรู้เพิ่มเติม เรื่องวัว เรื่องแพะ แพะนี่จริงๆก็เพิ่งมาเริ่ม เมื่อ เอ่อ ธันวาหกสอง จนถึงต้นปี จนถึงปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้แพะของเราด้านหลังเนี่ยก็ถ้าดูแล้วก็มีประมาณสัก สี่สิบ ตัวนะคะ ก็ทั้งหมดหลักๆก็จะเป็นตัวเมียก็ท้องแล้วประมาณสัก ยี่สิบ ตัว นะคะ ก็คาดว่าสิ้นปีนี้ก็อาจจะมีแหละสัก หกสิบเจ็ดสิบ ตัวค่อยๆทำ เพราะว่าเราเองก็ต้อง เรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นแพะเอยวัวเอย ตอนที่เรามาเลี้ยงมันก็มีอุปสรรคเยอะแยะมากมาย มีโรค มี สัตว์ มีพิษ มีอะไรก็ ก็ตายไปบ้างอะไรไปบ้าง ซึ่งเราก็ต้องเรียนรู้ กับแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปนะคะ หลังจากนั้นก็วิถีก็ ลูกเมื่อก่อนก็เป็นเด็กกรุงเทพฝนก็เมื่อความคิดเปลี่ยนวิถีอะไรหลายอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนไปตามความคิด ก็ย้ายกลับมาที่มาเรียนที่ต่างจังหวัด ก็คือที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแชร์ในมุมในเรื่องของการใช้ชีวิตแบบผสมผสานกรุงเทพต่างจังหวัดมันเป็นยังไง สำหรับคลิปนี้ที่ทำมาก็ตั้งใจที่จะ สื่อสารให้กับทุกท่านฟังว่า คนเราน่ะ มันสามารถที่จะเป้าหมายมัน มัน มันเปลี่ยนได้ตลอดเวลา ถ้าเราเคารพตัวเอง ดังนั้นทำอะไรก็ได้ที่เรามีความสุข แล้วก็มีความสนุกกับมัน เพราะว่าเราเองต้องใช้ชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นการที่จะ เอ่อ มานั่งทบทวนตัวเอง ถามคำถามกับตัวเอง ว่าแท้ที่จริงแล้ว ชีวิตนี้เกิดมาเพื่ออะไร ต้องการอะไร มีเป้าหมายยังไง มันมีความสำคัญ อย่าทำให้ทุกอย่างมันวุ่นวาย แล้วมันต้องลากเราเข้าไปทำทุกอย่างโดยที่ โดยที่เราไม่ได้วางแผน เพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ย เรา เราจะติดบ่วงติดกับมันไปจนเราไม่สามารถที่จะวางแผน เราจะยุ่งอยู่ตลอดเวลานะคะ นั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนมีเป้าหมายแล้วก็ตั้งคำถาม แล้วก็ที่สำคัญต้องเคารพความรู้สึกของตัวเองนะคะ ขอบคุณมากค่ะ